ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ก็มีหลายคนนะคะมาบอกกับติน่าแบบนี้ ติน่าก็รู้สึกว่าเออเห็นด้วยว่ะมันก็จริงนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยติน่าก็เป็นคนที่ขยันนะคือเวลาจะทำอะไรเนี่ยเอาแรงไว้ก่อนออกแรงไว้ก่อนทำเยอะกว่าชาวบ้านไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าอะไรคิดว่าเฮ้ยถ้าเราขยันเนี่ยหรือว่าเราทำเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยเราก็จะได้ดีหรือว่าได้มากกว่าคนอื่นนะคะซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของติน่าเนี่ยความขยันเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายใครนะแต่เราทำไมเราต้องขยันให้ถูกจุด ยกตัวอย่างนะคะตอนที่ติน่าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยติน่าก็ทำงานพาร์ทไทม์เนาะเป็นงานล้างจานนะคะแล้วไปล้างจานเนี่ยแล้วในอเมริกาเนี่ยเวลาล้างจานหรือทำความสะอาดอะไรเนี่ยเขาจะใช้น้ำร้อนนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็ร้อนมากแล้วก็มือก็พองอะไรเงี้ยเล็บเล็บเนี่ยไม่เคยไว้ได้เลยเพราะว่าหักตลอดนะคะแล้วทีนี้ก็ไปทำงานแบบว่าตรงเวลาตลอดแล้วก็เลิกงานบางทีเลิกหลังคนอื่นด้วยแล้วล้างทีวันหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยใบหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามหาวิทยาลัยก็มีเด็กหลายคนเหมือนกันเนาะแล้วพอทีแรกก็ขยันทำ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 ไปพอทำได้สักประมาณแบบว่าสามเดือนห้าเดือนหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ที่ของเราอะไม่ใช่ที่ของเราอะต่อให้เราจะแบบว่าขยันขนาดไหนเช่นวันนี้ล้างจานร้อยใบพรุ่งนี้ล้างสามร้อยใบมะรืนล้างอีกห้าร้อยใบหรืออะไรเงี้ยชีวิตเรามันก็ไม่ไปไหนอะโอเคป่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเพดานรายได้นะคะเมื่อไหร่ที่เราติดเพดานรายได้เนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่ามันยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อยู่โอเคส่วนใหญ่นะคนเรานะเวลาที่ขยันเท่าไหร่ก็รายได้เท่าเท่าเดิมหรือว่าขยันเท่าไหร่ก็ผลลัพธ์เท่าเดิมเนี่ยคือเราติดเพดานรายได้เราไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้อะไรโอเคว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำไมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอย่างที่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปทำงานล้างจานก็คือมีวุฒิม หก ถูกป่ะแล้วก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแน่นอนตอนที่ล้างจานไปก็ท่องตลอดฉันจะตั้งใจเรียนฉันจะตั้งใจเรียนให้ดีเรียนให้เก่งฉันจะได้ไม่มาทำการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็พูดกับตัวเองไปนะตอนที่ตัวเองล้างจานนะก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เรียนจบนะคะแล้วพอเรียนจบเนี่ยติน่าก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะเพราะว่านอกจากขยันทำงานก็ขยันเรียนด้วยนะเวลาที่เข้าเรียนเนี่ยก็จะอ่านหนังสือไปก่อนตลอดนะคะแล้วก็เวลามีข้อสอบมีการบ้านหรืออะไรเงี้ยก็จะเต็มที่ตลอดนะก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่พอจบเรียนจบมาปุ๊บปรากฏว่าหางานทำไม่ได้ตกงานแล้วตอนนั้นติน่าก็รู้สึกไอ้นี่เหมือนกันนะน้อยเนื้อต่ำใจในในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะแบบว่าโอ้แม่งเราแบบขยันเราแบบว่าเป็นนักเรียนที่ดีตอนทำงานเราก็เป็นแบบว่าลูกจ้างที่ดีหรืออะไรเงี้ยทำไมมันเกิดแบบนี้กับเราได้วะเกิดอะไรขึ้นทำไมเราหางานทำไม่ได้ทำไมตกงานทำไมไม่มีใครรับเราเข้าทำงานเลยนะคะตอนนั้นติน่าก็จิตตกอยู่พักหนึ่งอะแล้วก็โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษคนนู้นจนติน่ากลับมามองตัวเองนะกลับมามองที่ตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นที่เราอะมันอาจจะเป็นที่ความสามารถเรายังไม่ดีความสามารถเรายังไม่ถึงหรือความสามารถเรายังไม่พอหรือมันยังไม่ใช่ความสามารถที่ตลาดต้องการหรือเปล่าเพราะว่าสมมติว่าเราเรียนจบมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเราไม่มีประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่เรามีมันเก่าไอ้ที่เรียนมามันเอาแล้วมันไม่อัปเดตแล้วเนี่ยก็แน่นอนก็ไม่มีใครอยากที่จะจ้างเราถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็กลับมามองเลยว่าเฮ้ยโอเคไอตอนที่เราเรียนเนี่ยมันก็อย่างหนึ่งแต่ตอนเนี้ยโลกแห่งการทำงานเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเราอะ เข้าใจไหมติน่าก็เริ่มคิดเลยว่าเขาต้องการอะไรจากเราวะมันมีอะไรมันมีคุณค่าอะไรที่เราสามารถที่จะให้คนอื่นได้เพื่อที่ว่าเราจะได้รับเงินเป็นผลตอบแทนติน่าคิดแบบนี้เลยว่าเออติน่าจะทำอะไรดีนะคะจนติน่าก็มาเจอการทำออนไลน์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะถูกไหมก็คือถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัดคลิปถ่ายคลิปแล้วก็ลงตัดต่อหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะติน่าก็เลยมาดูเรื่องของการทำออนไลน์แล้วติน่าก็ทำคลิปนะคะซึ่งจริงๆติน่าก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยแล้วแหละเพราะว่ายังยุ่งไม่พอตอนนั้นคือเรียนด้วย <laughs> ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยยุ่งไม่พอทำทำ YouTube ด้วยติน่าคิดเผื่อไว้อย่างเงี้ยเผื่อว่าถ้าสมมติว่าเรียนจบมาแล้วตกงานหางานไม่ได้ทำไงติน่าก็ทำ YouTube ไปด้วยนะแต่ตอนที่เรียนอ่ะก็ทำก็ไม่ได้ตังค์หรอกแต่ทำให้มันแบบว่ายังไงให้มันดูมีอะไรอะไรเงี้ยพอติน่าตกงานปุ๊บเออเราลองมาทำออนไลน์เนี่ยแหละลองมาทำ YouTube ทำ Facebook ทำแบบเต็มที่เลยนะคะตอนที่น่าทำเนี่ยติน่าก็ทำเหมือนเดิมคือเอาแรงเข้าขยันขยันทำเยอะมากทำหลายคลิปมากทำอาทิตย์หนึ่งประมาณสามคลิปนะแล้วก็ทำคนเดียวหมดทุกอย่างนั่งคิดสคริปต์นั่งคิดคอนเทนต์นั่งอะไรจัดกล้องจัดฉากแล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าพูดเสร็จแล้วเอาไปตัดเอาไปตัดเสร็จแล้วเอาไปลงเอาไปลงแล้วก็มีทำรูปทำอย่างอื่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นด้วยนะคะก็ทำทุกอย่างเลยแต่ว่าก็ยังรายได้ไม่ดีโอเคไหมเนี่ยก็ยังงงๆว่าเฮ้ยเราติดอะไรวะมันเป็นที่อะไรวะทำไมบางคนน่ะเขาไม่เห็นลงคลิปเยอะแบบเราเลยบางคนลงน้อยกว่าเราด้วยคลิปดอยกว่าเราด้วยแต่เขาทำเงินได้ยังไงวะทำไมเราถึงทำเงินไม่ได้มันมีสิ่งที่ติน่ายังไม่รู้อยู่โอเคไหมติน่าก็รู้แล้วว่าโอเคมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งว่าที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพราะนั้นติน่าก็ทำไมติน่าก็ไปหาคนที่รู้ไงติน่าก็จะไปโรงเรียนอ่าคอร์สแล้วก็หาโค้ชหาครูหรืออะไรเงี้ยนะคะติน่าชอบมากการลงเรียนคอร์สออนไลน์ตอนนี้ทุกวันนี้ติน่าก็ยังลงอยู่แล้วลงเยอะมากนะก็ไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ตอนแรกก็ลงถูกๆก่อนเพราะว่างบน้อยทุนน้อยนะคะพอลงเสร็จปุ๊บก็เอามาเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยมาตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะแล้วก็ทำอีกทำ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 อีกแล้วก็ติน่าก็ทำคลิปเยอะมากจนถึงวันนี้ตอนนี้เนี่ยติน่าไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่เก้าร้อยหรือเปล่าแต่เกือบถึงเก้าร้อยคลิปแล้วโอเคไหมจากปีเท่าไหร่ไม่รู้ย้อนไปประมาณห้าปีแล้วจนถึงตอนนี้ติน่าทำคลิปมาประมาณเกือบเก้าร้อยคลิปแล้วนะคะก็เยอะอ่ะเข้าใจมันก็เยอะอ่ะติน่าก็ พอเรียนเสร็จปุ๊บติน่าก็เอามาปรับใช้พอปรับใช้เสร็จปุ๊บติน่าก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มได้เพราะว่าความรู้นั้นอ่ะมันเอามาใช้ได้เลยในทันทีอ่ะโอเคว่าตอนนั้นที่ติน่าลงคอร์สหลักพันเนี่ยติน่าก็ได้เงินหลักหมื่นกลับมานะเออแล้วพอติน่าลงคอร์สหลักหมื่นเนี่ยติน่าก็ได้เงินหลักแสนกลับมาพอติน่าลงหลักแสนเนี่ยได้หลักล้านกลับมาติน่าลงหลักล้านเนี่ยได้หลักหลักสิบล้านมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะมันเป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยอ่ะจนมาถึงตอนนี้ทุกวันนี้นะคะจริงๆเนี่ยติน่าก็ยังเป็นคนที่ขยันอยู่นะแม้ว่าจะรู้ตัวแหละว่าบางทีเราก็ขยันผิดที่บางทีเราแบบว่าไปทำอะไรที่เรา มันไม่ใช่หน้าที่เราหรืออะไรเงี้ยติน่าก็ก็มีบ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ติน่าต้องการจะบอกคืออะไรก็คือถ้าสมมติเรารู้แล้วเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยเราทำยังไงดีเพราะบางคนเนี่ยพอได้ยินวลีนี้เนี่ยก็จะทำไมอ๋อก็ขยันก็ไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นฉันขี้เกียจดีกว่าเป็นพนักงานแย่ๆดีกว่าทำให้มันผ่านๆไปดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหม หรือเราจะมานั่งดูว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เนี่ยเราควรที่จะทำอะไรต่อ เราควรที่จะทำอะไรเพิ่ม เราควรที่จะทำอะไรเสริม อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรโอเคไหมอย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ว่าเราอะต้องการอะไรชีวิตเราต้องการอะไร หรือเราต้องรู้ว่าชีวิตเราอะไม่ต้องการอะไรโอเคไหมบางคนไม่รู้หรอกว่าชีวิตอะต้องการอะไร แต่รู้ไอ้ที่ไม่ต้องการอะคืออะไรนะอย่างตอนที่ติน่าเริ่มตอนแรกอะย้อนกลับไปตอนที่ล้างจานใช่ไหมติน่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าชีวิตต้องการอะไร แต่ที่รู้คือไม่ได้ต้องการล้างจาน <laughs> โอเคไหมแต่ที่รู้อะคือไม่ได้ต้องการล้างจานนะหรือว่าตอนที่ติน่าตกงานเนี่ยไม่รู้หรอกตอนนั้นต้องการอะไร แต่ที่รู้คือไม่ได้อยากตกงานโอเคไหมที่รู้คือไม่ได้อยากตกงานเนี่ยมันจะต้องมาแบบนี้ก่อนโอเค ต่อไปอย่างที่สองเนี่ยคือเราต้องดูเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เป้าหมายนั้นหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าใครมีเป้าหมายว่าอยากได้เงิน ห้าหมื่น ต่อเดือนอยากได้เงินแสนหนึ่งต่อเดือนอยากได้เงินล้านหนึ่งต่อเดือนเนี้ยอ่ะแน่นอนสิ่งที่เราทำสมมติว่ามันเป็นล้างจานเนี้ยมันก็ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วถูกปะแต่เราจะทะลุเพดานรายได้ของเราออกมาได้ยังไงมันคือข้อที่สามนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือการศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองหาความรู้ใส่ตัวเองนะเพราะว่าอย่างที่ติน่าบอกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้อะไร และทุกครั้งที่เราติดเพดานรายได้นะเพราะว่าไอสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยแหละ อย่างเช่นตอนที่ติน่าเริ่มทำออนไลน์เนี่ยสมมติว่าติน่าได้แค่ สามหมื่น ต่อเดือนเนี่ยติน่าไม่สามารถทะลุไอ้สามหมื่น ต่อเดือนได้ ถ้าติน่าไม่หาข้อมูลเพิ่มเติม ตอนที่ติน่าได้แสนเนี่ยติน่าไม่สามารถทะลุแสนต่อเดือนได้ ถ้าติน่าไม่ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเรียนรู้ขั้นตอนวิธีลัดนะคะในการทำออนไลน์ เพราะว่าติน่าก็ทำมาแล้วเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วทำแบบล้มล้มลุกคลุกคลานมาก ทั้งตอนที่ทำแล้วไม่ได้ผลแล้วก็ที่ทำแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ ถ้าอยากมาเรียนกับติน่าเนี่ยตอนนี้ติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะ ชื่อว่า Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้คอร์ส Business Diva นี้นะคะ ก็เปิดเป็นรุ่นที่ หก แล้วนะคะ เปิดเป็นรุ่นที่ หก แล้วเนาะซึ่งเราก็จะเริ่มกันเร็วๆนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ at tinavocab โอเคไหม at tinavocab นะคะ แล้วก็ในคอร์ส Business Diva อย่างที่บอกเนี่ยติน่าจะหาวิธีทางที่เฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากทำแล้วทำไมมันเข้าเป้าเลยอะเปรียบเหมือนการยิงปืนอะบางคนน่ะยิงปืนแบบอะไรแบบใช้ปืนกลอะถ้าสมมติว่าเราใช้ปืนกลเนี่ยคืออะไรคือเรายิงแบบยิงกราดเลยยิงแบบปัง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 ยิงแบบยิงมั่วเลยถูกไหมแต่เข้าเป้าเปล่าก็ไม่รู้ใช่ป่ะเหนื่อยด้วยเสียงดังด้วยเข้าเป้าเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติว่าเรายิงแบบ sniper อ่ายิงแบบ sniper คืออะไรคือเราเล็งไว้ที่เป้าหมาย เราตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีล็อกเป้าหมายเสร็จแล้วยิงปั้งเท่านั้นจบอ่าเอาแบบไหนล่ะ เอาแบบไปทำเองแล้วก็แบบว่าเกินการเกินการปังปังเหมือนปืนกลแล้วว่าไม่ถึงเป้าหมายไม่สำเร็จสักที หรือมาเรียนกับติน่าหาวิธีการหาทางลัดที่แบบเฮ้ยพิสูจน์มาแล้วนะทำมาแล้วนะ แล้วก็ได้ผลโอเคไหมกับคอร์ส Business Diva นะคะ ก็ add ไลน์มาได้นะคะ at tinavocab นะ at tinavocab สำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ